น้องเล็กของบ้านเลยนะครับชุดนี้นะครับราคาไม่แก่เลยนี่ ชุดนี้ความจริงจะเอาไว้ตกกุ้งนะแต่ว่า
ครึ่งโลนะ มาพันของน้าเขาอีกเฉยเลยมันเป็นมันมัน มันเป็น
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศนะแล้วก็ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศของผมเองด้วยนะครับเมื่อเช้าขี่รถมานะ มาถึงบ่อแล้วนะแต่หาทางเข้าไม่เจอนะครับ วนไปวนมาวนไปวนมาอยู่มาสักสิบกว่านาทีแหละนะครับวนจนเจอทางเข้านะครับเพราะว่า หน้าทางเข้าเนี่ยมันมีประตูนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไหมก็เลยถามมานานอยู่แถวนั้นถามว่าเข้าไปได้เลยครับก็เลย วันนี้ ผมเดินทางมานะครับเอ่อหนองใหญ่ นะครับชลบุรีนะครับ หมายแห่งนี้นะเขาจะเรียกบ่อประปาท่าจามนะครับนี่นะภาพของหมายนะใหญ่มากนะครับ บ่อประปาใหญ่มาก นู้นเลยนะ ว่าประมาณสัก น่าจะสิบวันไร่นะครับ นี่นะ วันนี้ผม เอาชุดนี้มานะนะครับน้องเล็กของบ้านเลยนะครับชุดนี้นะครับราคาไม่แก่เลยนี่ ชุดนี้ความจริงจะไว้ตกกุ้งนะแต่ว่า ซื้อมาแล้วอืม ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวลอกมันจะพังเดี๋ยว เรามาหมุนให้จาบีมันทำงานหน่อยนะครับเนี่ยวันนี้ หกคันหกคันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองติดตามกันว่าวันนี้ จะมีผลงานอะไรบ้างนะครับจากที่เอ่อถ่ายมานะเขานะครับมีเป็นพวกปลาตะเพียนแล้วก็เป็นปลานิลนะครับปลาหลักๆที่นี่ครับเราติดตามกันนะครับไปเลยครับผม
เหยื่อเช้านี้ก็เหมือนเดิมว่ารำปีศาจนะนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ใส่เลยถุงนี้แล้วนะวันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาครับถุงนี้ใส่ไปเลย ครับ ช่วงเช้าเนี่ยผมจะยังไม่ใส่ขนมปังตรงนี้นะนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ตอนตอนปลามันเริ่มกินละนะครับเราทีฝุ่นๆเลยนะครับเช้า ก็ วิธีก็อย่างนี้นะ น้ำใส่นี่เลย เข้าคนนี้ ครับคนไปเรื่อย
อ่ะตอนนี้ผมก็ประกอบน้องเล็กของบ้านเรียบร้อยนะนะครับชุดนี้ความจริงไว้ไว้ตกกุ้งนี่แหละนะครับแต่ว่า เออมันไม่ได้ใช้นะ ก็เลยเอามาหมุนให้จาบิมลื่นอย่างที่บอกนะครับก็เป็นชุดลอกเบอร์ ห้าร้อยนะครับแล้วก็เอ็นลอกหกปอนด์นะครับ วันนี้เล่นตะกร้อตายเลยนะครับตะกร้อตายแล้วก็ตะโกนเล็กนะตะโกนเล็กตะโกนลูกประมาณสักสองบาทครับแล้วก็ตัวเบ็ดประมาณเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะนะครับสองตัวนะครับประมาณนี้นะเก็บเป็นโฟมตกนะครับ ก็ เห็นน้าเขาตีกันข้างไกลนะไม่รู้เราจะตีถึงไหมนะครับ ครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับมาแรกจะเป็นยังไงนะครับ ปลากินไก่นะนะตีไก่เราต้องตีตามนะ ดีนะโชคดีเราใส่เอ็นเล็กมาหกปอนด์นะยังตีเบ็ดไม่หมดนะตีแค่สามพันเองนะ
เนี่ยตะเพียนตัวสวยเลยนะ ตอนนี้ทอดได้อยู่เนี่ยเนี่ย เต็มเต็มเลย
อยู่ไหมอยู่ไหมท่านผู้ชม ตอนนี้สองครั้งทันแล้วนะ กินแล้ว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 อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่นะ อยู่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  นินครับ ไม่ตะเพียนเนี่ยนี่
ตะเพียนสวยๆเลย นี่เพียน
ท่านผู้ชม ไปไปมาตกแค่สี่คันนะ หกคันไม่ทันครับหกคันนี่สองคันไม่ประกอบเลยนะ ตีกินตีกินนะครับตอนนี้อ่า เนี่ยอันนี้เยอะนะปลานิลเนี่ยเนี่ย ปลาเลยเนี่ยตัวเนี้ยลูกเกิดเนี่ย มาท่านผู้ชมตัวนี้ตัวดีนะ ตัวดีตัวดี วัดปุ๊บสู้นะ มันบอกอยู่ไปแล้วอ่ะ อยู่อยู่ไม่เพี้ยนอ่ะ วันนิน นี่ มาแล้ว มาแล้วมาชมนะใครสวยนะเราจะเจอนะวัด ศรีกระจายนะนี่ครับ ชุดเล็กเอาอยู่ครับ มาละตัวใหญ่ครับหนึ่งนะนี่ครับหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่ กินทุกเม็ด ไปมาสามคันแล้วนะ วันแรกสี่คัน สองคันเลยเฮีย อืมมาเลยท่านผู้ชมเนี่ย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย งามเลย มาชมตัวใหญ่ครับไทย อุ้ยอุ้ยกินจะขาดไหม
ผมว่ามันติดอย่างอื่นด้วยนะเนี่ยแปลกๆปลาตู้แปลกๆหรือไม่ก็ดินใหญ่ น่าจะตัวสวยนะเนี่ย น่าติดข้างๆมาด้วยติดปากด้วยติดข้างๆอ่ะ
ถ้าติดข้าง
ใช่มันหมุนมาน่ะหมุนจิ้วๆมาน่ะ โอ้ตัวเท่าพี่เลย มา ใจ ไป
ตัวใหญ่เนี่ย
เท่าพี่นะ มาแล้วมาชมโอ้เราจะเอาขึ้นได้ ตาย นี่ครับท่านผู้ชมนะ ยู เอล ทำพิษนะเนี่ยนี่ตัวนี้มีครึ่งโลแน่นอนนะครับ มันติดข้างๆด้วยมันถึงแรงนะติดนี้ตัวหนึ่งมันก็ติดนี้ตัวหนึ่งนะครับนี่นะ มาละตัวที่สองนะตัวที่สองคือตัวใหญ่นะ พันดิ ต้องพันวะ ผู้ชมมันต้องได้พักกันนะเที่ยงครึ่งแล้วเที่ยงกว่าบ่ายโมงเนี่ย ดูดิเห็นปะ จับเลยนะทั้งตะเพียนทั้งปลานิลนะครับ สามคันไม่ทันแล้ว โอ้ตะเพียนล้วนเลย ว้า ปลาแม่ชอบ ตัวดีผู้ชมตัวดี อุ้ย อุ้ยตัวดีตัวดี กินห่างๆครับตัวดีแต่ว่าก็ยังดียังดีไม่มานะเฮีย บิ๊กอีกแล้วบิ๊กอีกแล้วครับนี่ฝ่ามือเลยนะ อุ้ยเอาเนี่ย ไปดอกนึงมึง ไปตามลมเลยมึง
ขามือนะ ขามือเลย
ว้าย เป็นที่สองคันแล้วผู้ชม สามอุ้ยพันชนิดละอืมพันเลย มันห้อยอยู่นะ คันนี้มันห้อยอยู่นะ ตัวดี อีกแล้ว มาเรื่อยมาเรื่อย ยิ่งบ่ายตัวนี้มันอุ้ยหลุดอุ้ยเสียดาย
กี่ไปแล้ว กี่มาเลยยาวๆนี่ตัวดีท่านผู้ชม ดีๆนะ ยาวๆยาวๆสวยๆช่วงนี้ ดีนะดีนะ นี่ท่านผู้ชม งามๆเลยอะ มือตึงๆเลย ก่อนกลับท่านผู้ชมตัวใหญ่ไหม ลงไหม รอดหรือค่อม
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
รอดไหม ทางนี้ป่ะ ยกผมหน่อย มันติดข้างมาเลยพี่มันไปแถไปทั่วเนี่ยต้องไง พี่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 ไปก่อนไปก่อนผมได้เคลียร์ออก เอาฝั่งนี้ยกยกฝั่งนี้ฝั่งนี้ ใช่ไหม
ไปแล้ว
นั่นนั่นนั่น เคลียร์ออกไหม พี่ไพ่ออกไหม เอ็นจะขาดแล้วเนี่ยเอ็นผมหกวันเอง แป๊บ โทษทีนะ ไปยังไงของมันอ่ะ มันหมุนน่ะ
งั้นเอาปลาก่อนนะเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน
มันหมุนมา
เอาปลาก่อนนะ
โอ้ใช่ครึ่งโลเนี่ย
อืม
แต่พันของน้าเขาอีกเฉยเลยมันเป็นมันมัน มันเป็นลูกข่างมาอย่างเงี้ย มันเกาะข้างมันด้วยมันเกาะปากด้วยตอนแรกมันเกาะปากเดียว
วางไว้ก่อนก็ได้
อ่ะท่านผู้ชมกลับแล้วนะครับก็ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่านะผมต้องรีบเก็บเบ็ดเพราะว่ากว่าเราจะเดินทางถึงบ้านก็ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็กลัวทางนิคมเนี่ยเลิกงานมารถติดนะครับก็ ส่งไปงานครับเนี่ยท่านผู้ชมนะเนี่ย เนี่ย เบ็ดสามคันนะครับ เบ็ดสามคันนะ หลายโลนะท่านผู้ชมนะครับทำปลาตาเหลือกเลยเนี่ย แต่ไซส์สวยมาสักสามสองสามตัวนะครับ สวย นี่ ก็ถือว่าการมานะเอ่อ บ่อประปานะครับท่าจามนะ ว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นอย่างสูงนะแล้วก็ เอาชุดน้องเล็ก ของบ้านเราเนี่ยมาตกเป็นครั้งแรกด้วยนะครับถือว่าตอบสนอง ต่อการกินของปลาดีมากนะครับเอ่อตอนเช้าเนี่ยผมใช้อุปกรณ์เป็นชุดเบอร์ตัวเบ็ด ศูนย์จุดสาม แล้วก็เบอร์จุดศูนย์จุดสี่ นะ ผมมองว่ามันมันกินไวไปแล้วก็ตัวเล็กคันได้เยอะนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด ช่วงสายๆ มันกินช้าจริงนะตัวสวยจริงแต่มันช้าผมก็เลย เปลี่ยนอีกนะครับ ขยับมาเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะแต่ชิ่งอ่ะ ผมทำยาวขึ้นนะ ทำยาวขึ้นนะครับ เอ่อวิธีการปั้นผมก็จะโอบๆให้พออยู่แล้วก็ตีไปเพราะว่าคันละอ่อนนะ นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเอ่อ บ่อประปาท่าจามครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะขอฝากผลงานรำปีศาจไปด้วยนะครับ เอ่อ อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาน้าๆไปตกปลาที่ไหนนะครับตกปลาอะไร ลองติดตามนะคลิปนี้คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจากลาแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย